สวัสดีครับแฟนรายการปกบ้านป้องเมืองครับทุกๆวันอาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณเรามีนัดกันที่ YouTube ทิศทางไทย เราในฐานะที่เป็นคนไทยเป็นพลเมืองของประเทศไทยเรามีหน้าที่ในการปกป้องเชิดชูชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราจึงต้องมาล้อมวงพูดคุยกันแบบนี้นะครับเพื่อเราจะได้อัปเดตติดตามข่าวสารบ้านเมืองเห็นความเคลื่อนไหวและสถานการณ์ของสังคมไทยกันมองกันในมิติที่เอาข้อเท็จจริงมาพูดคุยกันครับเราจะได้นำเสนอและก็มีข้อมูลที่ถูกต้องไปแลกเปลี่ยนไปพูดคุยขยายความถูกต้องให้กับสังคมไทยนะฮะหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แน่นอนครับในแวดวงการเมืองก็ถือว่ายังคงเป็นประเด็นที่ทุกคนให้ความสำคัญกับ สองสาม ประเด็นหลักนะเพราะว่าประเทศไทยเราสังคมไทยณปัจจุบันนี้อยู่ในช่วงของการเตรียมตัวสู่การเลือกตั้ง นั้น สองสาม ประเด็นที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สังคมคนไทยให้ความสำคัญกันโดยเฉพาะคอการเมืองก็คงหนีไม่พ้นการเคลื่อนไหว การทำภารกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะปฏิบัติ ราชการนะฮะหรือทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีในช่วงที่ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงพลเอกประยุทธ์ก็คงจะต้องพูดในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการของกระทรวงกลาโหมเพราะว่าเรื่องการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นยังสามารถปฏิบัติงานต่อไปได้เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดระยะเวลาเป็นเงื่อนเวลาว่า จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือรวมกันแล้วไม่เกินแปดปี เรื่องการกำหนดเวลาว่าให้ดำรงตำแหน่งได้นะรวมกันไม่เกินแปดปีนั้นกำหนดไว้เฉพาะในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนื่องจากว่าท่านนั่งอยู่ในสองตำแหน่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและก็ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็คงต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรี การลงพื้นที่การทำภารกิจในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็คงเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องดำเนินการต่อไปเพราะยังอยู่ในตำแหน่งนั้น แต่สื่อมวลชนนั้นก็จับตานะครับรวมทั้งกูรูทางการเมืองนักวิเคราะห์นักวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมือง ก็พยายามจะจับตามองถึงพฤติกรรมพฤติการของ สองปอฮะคือปอป้อมนะครับกับปอประยุทธ์ เพราะว่ามันเหมือนกับตำแหน่งมันเปลี่ยนไปเนื่องจากว่าพลเอก ประวิตรนั้นก็คงทำหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีไปในช่วงที่ศาลยังไม่มีคำวินิจฉัยออกมาว่าแปดปีนั้นจะเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็กลายเป็นประเด็นที่คนเอาไปตีความเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันครับว่าโอ้โหพลเอกประวิตรนั้นดูแล้วมีราศีนะฮะทำงานในหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีนะแม้จะเป็นช่วงการรักษาการเนี่ยแต่ก็ฟิตจัดฟิตปังต้องทำนั่นนี่โน่น เอาอย่างนี้นะสำหรับผมเองนะผมว่ามองด้วยเหตุด้วยผลนะมองด้วยความความจริงเป็นตัวตั้งโดยไม่เอาอคติมาใส่นะ ผมคิดว่า ลุงป้อมเองก็ต้องทำหน้าที่นี้แหละครับ เมื่อตามตัวบทกฎหมายกำหนดอยู่แล้วว่าลุงป้อมเองต้องเป็นผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่นี้หาก นายกรัฐมนตรีนั้นไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ท่านก็ต้องทำ แล้วในภาระงานภาระหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างต้องไปประชุมที่ไหนอะไรอย่างไงต้องติดตามความ เคลื่อนไหวนะครับของสังคม ต้องดูที่ว่าตอนนี้น้ำเป็นอย่างไรฝนเป็นอย่างไรผมว่ามันก็เรื่องปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อพลเอกประวิตรขึ้นมาดูแลตรงนี้ท่านก็ต้องสอบถามท่านก็ต้องติดตามข้อมูลนะครับก็ต้องไปประชุมต้องไปนู่นไปนี่ในฐานะในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีผมว่าเรื่องปกตินะ แต่เนื่องจากว่ามันก็มีสื่อประเภทสื่อสื่อเสี่ยมนะครับก็พยายามที่จะดันให้พลเอกประวิตรนั้น มีภาพแสดงออกมาเหมือนประหนึ่งว่าอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งไอ้วาทกรรมแบบนี้หรือแนวคิดแบบนี้มันมีแพร่งพรายมาเห็นเป็นระยะระยะแล้วล่ะ ว่าพลเอกประวิตรนั้นอยากเป็นนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งนำไปสู่ความขัดแย้ง ระหว่าง ลุงตู่ กับลุงป้อมนะฮะก็มีข่าวมานะฮะจนกระทั่งมีการพูดว่าเอความสัมพันธ์อาจจะไม่เหมือนเดิมมั้งอะไรก็ว่ากันไป เอาละมันจะมีส่วนนั้นอยู่หรือไม่อย่างไรมากน้อยแค่ไหนนั้นผมว่าก็ยากที่เราจะไปฟันธงได้ แต่อยากให้มองด้วยเหตุด้วยผลก่อนนะว่าเอาละสิ่งที่ลุงป้อมแกทำเนี่ย อะไรที่ทำในในฐานะที่นายกรัฐมนตรีซึ่งท่านจะต้องทำอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ต้องทำเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ดีแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรที่เป็นข้อที่ต้องมาตำหนิ เมื่อเป็นเช่นนี้ผมก็เลยมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา ในขณะที่ ลุงตู่เอง ก็ทำหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็ไปปฏิบัติหน้าที่ของท่าน หลายคนก็ไปตั้งคำถามไปตั้งป้อมไปตั้งข้อสังเกตในเชิงที่จะแซะว่าโอ้ลุงตู่นั้นน่าจะถอดใจแล้วล่ะ ทำตัวเงียบๆนะฮะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าเรามองด้วยเหตุผลเอาเหตุผลมาคุยกันนะ ก็ในเมื่อท่าน ลุงตู่ ได้รับคำสั่งจากศาล ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ของการเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อเป็นเช่นนั้นการที่ท่านจะมาให้สัมภาษณ์หรือทำงานในรูปแบบเดิมๆเมื่อยุคสมัยที่ได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นท่านก็คงจะไม่ทำ ก็ต้องระมัดระวังเนื่องจากท่านเองก็แสดงเอ่อเขาเรียกว่าแสดงจุดยืนชัดเจนแล้วว่าท่านให้ความเคารพ ในคำสั่งของศาล ในฐานะที่เป็นผู้นำของประเทศนะที่อยู่ภายใต้ นิติธรรมนิติรัฐท่านก็พยายามจะนำเสนอตัวเองแบบนี้มาตลอด เมื่อท่านนำเสนอแบบนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะ ที่ท่านเองจะต้อง ลด ลดเพดานบินลงมาในระดับที่เหมาะสมก็ในเมื่อท่านอยู่ในตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอ่ะ จะทำตัวแบบเดิมได้อย่างไร จะลงพื้นที่จะไปพบปะพี่น้องประชาชนเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็ต้องระมัดระวัง เพราะเวลาคนมาต้อนรับท่านเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการตะโกนเชียร์ให้กำลังใจแล้วก็เรียกว่านายกลุงตู่ซึ่งความจริงท่านก็คือนายกนั่นแหละ แต่เพื่อป้องกันการที่จะมีปัญหาหรือเป็นประเด็นที่นำไปสู่การนำเรื่องไปสู่การเขาเรียกอะไรดีล่ะ เอาไปสร้างวาทกรรมว่า ลุงตู่นั้นไม่ยอมถอดหัวโขน หรือมองว่าลุงตู่ไม่ได้ให้ความเคารพ ต่อคำสั่งของศาล บอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ผมว่าสิ่งนี้ต่างหากที่ทำให้ลุงตู่เองนั้นต้องทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแบบระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ ไม่ว่าจะการจะทำงานอะไรผมว่าท่านก็จะระมัดระวังเรื่องนี้มากเพราะว่าจะมาพลาดกับเรื่องแบบนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายถ้าจะพลาด ผมก็เลยมองถึงปรากฏการณ์ของทั้งสองพี่น้องเนี่ยผมก็มองด้วยสายตาปกตินะ ผมไม่ได้รู้สึกว่า ลุงป้อม กระหายอยากจะไปเป็นนายกรัฐมนตรีจนแสดงออกภาพออกมาเหมือนกับที่สื่อบางสื่อพยายามเสี่ยง และผมก็ไม่ได้มองเห็นว่าลุงตู่นั้นหงอยไปนะฮะหรือว่าถอดใจไปเหมือนสื่อบางสื่อที่พยายามจะชี้ ผมผมกลับมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ เราก็เห็นนะฮะประชุมคณะมนตรีนะครับที่ประชุมกันทุกๆวันอังคารนะครับแม้ว่าลุงป้อมเองจะต้องนั่งหัวโต๊ะในฐานะที่ทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีเนี่ย แต่ลุงป้อมก็ไม่ได้ไปนั่งหัวโต๊ะจริงนะครับนะท่านก็นั่งในจุดของท่านส่วนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนั้นก็ว่างเว้นไว้นะ ผมว่านี่คือสัญลักษณ์ที่แสดงออกให้เห็นถึงความเข้าอกเข้าใจถึงภาระหน้าที่ ก็ในเมื่อท่านไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่จะให้ท่านไปนั่งตรงตำแหน่งตรงนั้นได้อย่างไร มันเลยทำให้เห็นว่าท่านก็ยังมีความรักกันดีระหว่างสองพี่น้อง มีสื่อบางช่องนะ ไปพูดอีกครับว่าโอ้ขนาดตัวนายกรัฐมนตรีไม่ได้มานั่งเนี่ยเพราะว่าลุงตู่เองเนี่ยประชุมผ่าน video conference บอกนายกไม่มายังมีการเอาน้ำไปวางไว้ตรงโต๊ะของนายกรัฐมนตรี ทั้งๆที่นายกไม่ได้เข้า ผมว่าอันนี้ก็คิดเกินไปนะ คือเป็นการคิดที่เลอะเทอะเลยเถิดอะ เราคิดนะครับคิดถึงคนจัดประชุม ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องเตรียมสถานที่ในการจัดประชุม เขาก็ต้องจัดวางเอกสารนะครับอย่างเวลามีประชุมเนี่ยมีโต๊ะกี่โต๊ะมีเอ่อเก้าอี้อยู่กี่เก้าอี้เขาก็ต้องวางน้ำวางเบรกวางเอกสารไว้ให้ครบ เพราะเขาไม่รู้ได้หรอกครับว่าตกลงแล้วอ่ะรัฐมนตรีท่านนั้นจะมาหรือไม่มา ถ้าหากว่าไม่วางให้ก็ถูกมองว่าไม่ให้เกียรติอีก และผมก็เลยมองว่าการที่มีเอกสารมีเบรกมีน้ำวางอยู่ตรงโต๊ะซึ่งเป็นที่ของนายกรัฐมนตรีนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าเจ้าหน้าที่คนจัดห้องประชุมเนี่ยคงไม่หาญกล้าที่จะเดินมาถามลุงป้อมนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยลุงป้อมจะนั่งเก้าอี้ไหน ก็จัดวางไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ครับ เกิดถ้าเกิดลุงป้อมอยากจะนั่งหัวโต๊ะก็มีเบรกมีน้ำมีเอกสารให้หรือท่านไม่ไปก็มีเบรกมีน้ำมีเอกสารให้มันก็เป็นเรื่องธรรมดามาก ผมไม่เห็นว่าเรื่องนี้มันจะเป็นประเด็นอะไรมากมายเลยแต่ผมผมก็แปลกใจนะมีสื่ออยู่ช่องนึงผมเปิดเจอ หรืออาจจะมีช่องอื่นด้วยผมก็ไม่รู้นะแต่ช่องเนี้ยผมเปิดเจอโอ้โหเอามาวิเคราะห์กันนะฮะทั้งพิธีกรหญิงและพิธีกรชายนะครับโยนลูกกันไปโยนลูกกันมาว่าเอ๊ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจะต้องเอาน้ำมาให้ลุงตรงโต๊ะของ นายกทั้งที่นายกไม่ได้เข้า อันนี้ก็พูดอย่างคนไม่เคยทำงานอ่ะ เคยอ่านแต่ข่าวก็เลยไม่เข้าใจ ก็เลยไม่รู้ว่าเวลาเจ้าหน้าที่เขาจัดประชุมก็ทำอย่างไร การจะจัดประชุมมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับยิ่งประชุมระดับคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขามีคณะทำงานเขามีรูปแบบชัดเจน ไม่ต้องถึงกับประชุมคณะรัฐมนตรีหรอกครับ ผมอยู่มหาวิทยาลัยนะครับประชุมระดับภาควิชาประชุมประชุมระดับคณะหรือว่ามหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นแหละครับ คนจัดประชุมเขาก็ต้องวางเอกสารให้ครบนะฮะมีเบรกวางไว้ให้ครบโอ้อันนี้ก็คิดเกินไปนะฮะแต่ก็แน่นอนครับดูจากคนอ่านแล้วแล้วก็ดูจากช่องแล้วเนี่ยก็พอจะนึกออกครับว่าช่องนี้นะเขาเขาเอียงไปทางไหนนะเขา take side ไปทางไหนก็พอจะดูออกแต่ก็ทำให้เราเห็นว่าเออเนาะยิ่งทำยิ่งสะท้อนออกมาให้เราเห็นว่าเออเนี่ยเขาคิดกันแบบนี้เหรอ เพราะฉะนั้นผมมองว่าในกรณีของลุงตู่กับลุงป้อมนั้นยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดี นะฮะแล้วก็ยังคง ยืนยันคำเดิมว่า ผมก็ยังเห็นในมิติที่ผมมองอยู่นะฮะก็คือผมมองว่าความขัดแย้งระหว่างลุงตู่กับลุงป้อมนั้นถ้าจะมีก็มีไม่เยอะหรอกครับ และถ้าจะมีก็คงไม่ได้เกิดจากการขัดแย้งระหว่างกันหรอกครับแต่น่าจะมาจากคนรอบๆตัวของของผู้นำนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติเหมือนกันนะครับเมื่อแต่ละคนทำงานมันก็จะมีองคาพยพของตัวเอง มีลูกน้องอ่ะนะฮะซึ่งลูกน้องแต่ละคนเนี่ยนะก็มีความหลากหลายนะลูกน้องบางคนก็ต้องการได้เขาเรียกว่าอะไรฮะรัศมีจากนายตัวเอง ทนายตัวเองได้อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นตัวเองก็ได้รับรัศมีได้รับแสงจากนายมากขึ้น บางทีก็เลยพยายามที่จะยุยงส่งเสริมนะครับหรือพยายามสร้างภาพให้ โอกาสกับนายตัวเองได้ไปนั่งในจุดที่ตัวเองอยากให้ไปทั้งๆที่บางทีเนี่ยการทำแบบนั้นน่ะ นายไม่ได้เห็นด้วยสักอย่างนะครับ ผมว่ากรณีนี้ก็เกิดแบบนี้แหละครับนะฮะพลพรรคหรือว่าองคาพยพของลุงป้อมบางคนก็อาจจะคิดอย่างหนึ่งนะฮะหรือว่าองคาพยพของ ลุงตู่บางคนก็คงคิดอีกแบบหนึ่งก็เป็นเรื่องของปัจเจกนะฮะ แต่สำคัญที่สุดก็คือว่าผู้นำเนี่ยจึงต้องมีลักษณะของความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งนะครับ เขาถึงบอกว่า บ่อยครั้งมากนะครับที่ผู้บริหารเนี่ยยิ่งสูงเนี่ย ยิ่งมีโอกาสพังเพราะคนรอบข้าง นะฮะคนรอบข้างให้ข้อมูลผิดๆบ้างคนรอบข้างไปทำอะไรเกินกว่าที่ควรจะทำบ้างนะฮะอันนี้แหละเป็นปัญหาใหญ่ คนที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้าคนเนี่ยจึงต้อง จิตใจหนักแน่นพอสมควรกับเรื่องแบบนี้ นั่นก็คือเรื่องของ สองปอนะครับ ซึ่งผมบอกว่าสุดท้ายอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในหลายครั้งหลายตอนว่าเชื่อนะครับว่า ทุกอย่างมันจะคลี่คลายก็ต่อเมื่อ ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยออกมาว่าตกลงแล้วเป็นอย่างไรซึ่งในความรู้สึกของผมส่วนตัวเนี่ยความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็ยังมีความเชื่อว่า ระหว่างคำตอบที่มันจะมีโอกาสออกมาได้สามคำตอบคือคำตอบแรกเนี่ยบอกว่าลุงตู่นั้น เป็นนายกรัฐมนตรีมาครบแปดปีแล้วโดยนับจากตอนที่เป็นรัฐมนตรี การที่เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ในยุคสมัยที่เข้ามายึดอำนาจ ทางออกที่สองคือบอกว่าดำรงตำแหน่งมาแล้วนะฮะแต่ยังไม่ครบแปดปีโดยใช้จุดเริ่มต้นของรัฐธรรมนูญคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบ กับอีกอันหนึ่งทางออกที่สามก็คือว่า ให้นับแต่วันที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลงมานะครับก็แสดงว่าเหลืออีกประมาณสี่ปีกว่าๆสามช้อยเนี่ยครับมีอยู่สามช้อยเนี่ยนะครับผมมีความเชื่อว่า ช้อยที่หนึ่งเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ผมผมมองว่าที่จะมาบอกว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมานับตั้งแต่วันรัฐประหารโอ้ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ มันคือแสดงว่าการใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบนั้นมีผลย้อนหลัง และการมีผลย้อนหลังแบบนั้นน่ะ มันไม่ใช่ผลผลกระทบต่อเฉพาะลุงตู่เท่านั้นครับมันไปกระทบ อดีตนายกรัฐมนตรีในอดีตหลายคนมากที่เขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งมาแล้วหกปีบ้างเจ็ดปีบ้าง ทำให้ตัดสิทธิ์คนกลุ่มนั้นนะครับที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี มันเกิดผลเสียในทางในทางของการบังคับใช้ แต่เหตุผลที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าการอ่านกฎหมายการตีความกฎหมายนั้นคงไม่ใช่อ่านแค่วรรคสี่วรรคเดียวนะผมยังยืนยันว่าวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามนั้นยังมีเหตุมีผล ผมจึงมีความเชื่อว่าที่จะบอกว่าครบแปดปีตั้งแต่การเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่รัฐประหารนั้นผมว่าเป็นไปไม่ได้ จะออกมาได้สองอย่างครับก็คือว่านับตั้งแต่รัฐธรรมนูญปีหกสิบประกาศใช้หรือนับตั้งแต่มีบรมราชโองการ เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็นั่นหมายความว่า ลุงตู่ก็คงจะได้กลับเข้ามาทำงานเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ซึ่งสังเกตไหมครับ หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนายแพทย์ชลน่านเองหรือว่าพลพรรคของฝากฝั่งนั้นรวมทั้งพรรคก้าวไกลด้วยเนี่ยก็ออกมาส่งเสียง สอดประสานไปในทิศทางเดียวกันว่าลาออกไปเลยนะครับลุงตู่ลาออกไปเลยไม่ต้องรอให้ศาล พิจารณาหรอกไม่ต้องให้ศาลมีคำสั่งหรอกหรือแม้กระทั่งนายทักษิณที่อยู่ต่างประเทศจะออกมาบอกเลยว่าอย่างนี้ต้องลาออกไปนะฮะ เป็นไม่ต้องรอคำสั่งศาลก็ได้ควรจะมีสำนึกแล้วก็ลาออกไปทำนองนั้น แต่น่าไม่น่าเชื่อนะครับว่าไอ้ประโยคแบบนี้ จะได้ยินจากคนที่ชื่อทักษิณชินวัตร เพราะตัวของนายทักษิณเองเป็นคนที่ไม่เคยเคารพ ในเรื่องกระบวนการยุติธรรมเลย มาบอกลุงตู่ว่า ลาออกไปเถอะไม่ต้องรอศาล พิพากษาหรือตัดสินหรอก คงใช้ตัวเองเป็นตัวตั้งมั้งครับว่าตัวนายทักษิณเองนั้นไม่เคยรอฟังคำสั่งศาลหรอกครับหนีก่อนอย่างนั้นน่ะหรอ ผมว่านี่คือความต่างครับ พลเอกประยุทธ์หรือลุงตู่นั้นออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าพร้อม แล้วก็ยินยอมปฏิบัติตามคำสั่งของศาล แล้วก็รอคำสั่งของศาล แล้วท่านเห็นไหมครับศาลให้เวลามาสิบห้าวันในการที่ลุงตู่จะต้องยื่นเอกสารชี้แจงขึ้นไป ลุงตู่ก็ไม่ได้ถ่วงไม่ได้หน่วงอะไรเลยนะครับบางคนบอกว่าต้องหน่วงเวลาครบสิบห้าวันหรือขอต่อเวลานะฮะเพื่อจะได้ ล้างคดีไว้ แต่ดูเหมือนว่าลุงตู่ทำได้เร็วกว่าที่คิดนะครับส่งไปเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันถึงสิบห้าวันเลย แสดงว่าลุงตู่ต้องการให้ทุกอย่างนั้นมันมีความชัดเจนอยากให้ทางศาลได้พิจารณาออกมาโดยเร็วเพื่อจะได้บริหารบ้านเมืองต่อไป ช้าไปเท่าไหร่มันก็ส่งผลกระทบไปเท่านั้นแหละครับเพราะนั้นก็ออกมาเลยให้มันชัดๆไปเลยผมว่านี่คือนี่คือลักษณะของลูกผู้ชาย อยู่ภายใต้กฎหมาย ทำผิดก็ต้องว่าไปตามผิดทำถูกก็ต้องหลุดจากข้อกล่าวหาไม่ใช่หนีหัวซุกหัวซุนทั้งพี่ทั้งน้องไปอยู่ต่างประเทศแล้วยังไม่สงบปากสงบคำนะยังมาอยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองยังมาเสี่ยมยังมาจัดการ เรื่องให้มันเกิดความวุ่นวายในประเทศทั้งๆที่ตัวเองนั้น ทำความเสียหายมากมายกับประเทศนี้ทั้งพี่ทั้งน้องแล้วก็ไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม ยังมีหน้ามาพูดอีก นี่คือนี่คือคนอย่างนายทักษิณชินวัตรนะครับ เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้ว เราก็พอจะอนุมานได้แล้วครับว่า เมื่อศาลมีคำ วินิจฉัยลงมาแล้วนั่นแหละครับการปรับคอรอมอถึงน่าจะเกิดขึ้น ผมมีความเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะครับว่าการปรับคอรมอ จะไม่เกิดขึ้นในช่วงที่ลุงป้อม รักษาราชการแบบนี้อยู่ ไม่เกิดในช่วงลุงป้อมที่กำลังปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีที่เป็นช่วงแบบนี้อยู่ นะครับ รับรองได้ครับไม่ไม่ทำแล้วครับ ผมคิดว่า จะรีบทำไปทำไมในเมื่ออีกไม่นานก็จะมีคำสั่งศาลออกมาแล้ว ผมเห็นวิ่งกันฝุ่นตลบเลยนะครับที่บ้านป่าร้อยตอนะครับ อยากจะเป็นกันจังนะครับวิ่งกันหากันนะฮะพยายามที่จะเข้าไปเจรจาอย่างนั้นอย่างนี้ เอาละแม้ว่าทางพรรคประชาธิปัตย์ อาจจะมี การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีโอกาสนะครับอาจจะนี่คืออาจจะมีโอกาสนะฮะเพราะว่าต้องรอคำสั่งศาลอีกเหมือนกันในกรณีของรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย หรือในขณะที่พรรคภูมิใจไทยก็อยากจะปรับเปลี่ยน บุคคลที่จะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของพรรคร่วม ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วทั้งสองพรรคนี้ต้องการจะปรับ ตัวคนที่มาเป็นรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไรแต่ถ้ามองในในสายตาของคนข้างนอกที่มองเข้าไปเนี่ยผมก็ดูแล้วว่าน่าจะเชื่อได้ว่าสองพรรคนี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยน เนื่องจากว่ามี ข้อจำกัดบางอย่างมีปัญหาบางอย่างสำหรับตัวรัฐมนตรีที่สังกัดพรรคร่วมรัฐบาล เอาละแรงนั้นอาจจะเป็นแรงหนึ่งนะฮะที่อยากจะทำให้รัฐบาลนั้นปรับครม.แต่ผมก็เชื่อว่านะฮะลุงป้อม น่าจะนำเรื่องนี้เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนนะจนกว่าลุงตู่จะกลับเข้ามานะครับหรือมาเอาง่ายๆก็คือ รอจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาว่าตกลงแล้วเนี่ยจะนับตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าสมมุติว่าลุงตู่ นะฮะได้ทำงานต่อก็คงให้เรื่องการปรับครม.เป็นเรื่องของลุงตู่ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้สิ้นสภาพตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับก็อันนั้นก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่ง ซึ่งการปรับครม.อาจจะรอให้เกิดการเลือกตัวนายกรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่หรืออย่างไรก็ว่ากันไปนะครับ นั่นคือภาพของของเอ่อ เหตุแปดปีของนายกรัฐมนตรี แต่อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าหักปากกาเซียนสำหรับนักวิเคราะห์ทางการเมืองเหมือนกันและผมก็เชื่อว่านี่คือการหักปากกาครั้งที่หนึ่งและจะมีอีกครั้งหนึ่งครับ การที่คุณกรณ์จาติกวานิชครับซึ่งออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์พร้อมกับคุณอรรถวิทย์ แล้วก็ออกมาตั้งพรรคใหม่คือพรรคกล้า โดยเน้นการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจซึ่งก็ถือว่าจังหวะจากโคนเหมาะนะครับ เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยรัฐบาลชุดต่อไปเนี่ย สิ่งที่เป็นประเด็นแรกที่ต้องเข้ามาแก้ไขคือเรื่องเศรษฐกิจ เพราะผ่านมาใน สองสาม ปีสุดท้ายเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของโควิดทำให้เศรษฐกิจนั้นตกต่ำ แล้วก็ถูกซ้ำลงไปอีกครับกับเรื่องของสงครามยูเครนกับรัสเซีย เศรษฐกิจมันก็เลยจมลงไปอีก เพราะฉะนั้นถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกพรรคจะต้องชูในเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งต้องยอมรับความจริงนะครับว่าพรรคกล้าเนี่ยเป็นพรรคแรกๆนะที่พูดถึงประเด็นเรื่องของการนำเศรษฐกิจขึ้นมา ในการแก้ไขปัญหา แต่วันนี้เราได้เห็นชัดเจนนะครับว่าเรื่องเศรษฐกิจเป็นปัญหาหลักที่ต้องรีบที่จะเร่งดำเนินการแก้ไข คุณกรณ์ก็ออกมากับคุณอรรถวิชช์ แล้วก็สร้างพรรคกล้าขึ้น ถึงขนาดมีการส่งผู้สมัคร นะครับลงในการเลือกตั้งซ่อม แต่ใครจะคิดครับว่า เมื่อวันที่สองที่ผ่านมานั้น คุณกรณ์ไปแถลงข่าวปรากฏตัวร่วมกับ พรรคชาติพัฒนา คุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ เป็นการปรากฏตัวที่ ไม่น่าเชื่อนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนคิดไม่ถึงด้วยซ้ำไป นี่คือการหักปากกาเซียน กรณีที่หนึ่งครับ แต่ผมคิดว่าจะหักปากกาเซียนอีกรอบนึงด้วยซ้ำไปนะครับเพราะณวันนี้ก็ยังไม่ชัดว่าตกลงแล้วเนี่ย การจับมือกันระหว่างคุณกรณ์กับพรรคชาติพัฒนาเนี่ยจะจับมือกันอย่างไร เพราะทางชาติพัฒนาก็บอกว่าคุณกรณ์จะเข้ามาช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจ แต่ก็จะไม่พูดถึงเรื่องการยุบพรรครวม เพราะว่ามันมีเรื่องของกฎหมายบังคับอยู่ ก็เลยยังนึกไม่ออกว่าตกลงแล้วเนี่ย พรรคกล้า หรือว่าคุณกรณ์หรือคุณอรรถวิชช์ จะเดินเกมกันอย่างไรต่อไป ท่านอย่าลืมนะครับว่า วันนี้ที่แสดงตัวออกมาชัดเจนก็คือคุณกรณ์ แต่คุณอรรถวิชช์ยังไม่ชัดเจนว่าจะอย่างไรก็คงดูกันต่อไปนะครับว่าคุณอรรถวิชช์จะทำอย่างไรเพราะว่าคุณอรรถวิชช์เองก็มีแฮชแท็ก ที่หยิบเอาชื่อพรรคสองพรรค มาครอสกันซึ่งน่าสนใจนะครับว่าตรงนั้นคุณ อรรถวิชช์กำลังจะหมายความถึงอะไร วันนี้หลายคนก็งงนะครับผมเองนี่งงสองตลบครับงงอันแรกก็คือว่าเอ๊ะมาอยู่ด้วยกันได้อย่างไร เอาล่ะแต่พอได้อ่านประวัติได้ศึกษาจริงก็รู้ว่าทำงานร่วมกันมาพอสมควรก็พอจะอ่ะโอเคพอจะพยายามทำความเข้าใจได้ว่าเคยทำงานร่วมกันแล้วก็มองว่าถ้าจับมือร่วมกันนั้นน่าจะทำให้สามารถติดปีกเหินฟ้าได้มากกว่าที่จะแยกกันเดิน แต่ที่ยังงงต่อไปก็คือว่าเอ้าแล้วเขาจะใช้รูปแบบไหนในการที่เข้ามาร่วมกันทำงาน จะใช้นวัตกรรมตัวไหนทางการเมืองนะครับอันนี้ยังยังนึกไม่ออกจริงๆนะครับ ก็ได้ทราบข่าวว่าทางพรรคกล้าเองเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการประชุมพรรคนะฮะประชุมของพรรคเขาก็จะได้รู้กันว่าทิศทางเขาจะอย่างไรประเด็นนี้ผมเชื่อว่า คอการเมืองนั้นจับตามองแน่ๆว่าตกลงแล้วพรรคกล้าจะเดินต่อหรือพรรคกล้าจะยุบตัวหายไปและไปอยู่กับ พรรค ที่คุณกรณ์ไปจับมือด้วยนะฮะแต่ถ้าจับมือกันแบบนี้แล้วก็น่าจับตามองนะครับเพราะคุณกรณ์ก็ถือว่าเป็นเป็นมือหนึ่งคนหนึ่งเชียวแหละในเรื่องของเศรษฐกิจ ในขณะที่ คุณสุวัจน์เองก็ถือว่าเป็นมือหนึ่งเก๋าในเรื่องของการเมืองพอสมควร ก็น่าสนใจนะครับ ผมคิดว่าเรื่องของพรรคการเมืองคงมีอะไรขยับกันให้เห็นปรากฏการณ์กันอีกมากในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะในช่วงปลายๆของเดือนกันยาเนี่ยผมว่าต้องจับตากันแล้วก็มาวิเคราะห์กันสัปดาห์ต่อสัปดาห์วันต่อวันเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นเงื่อนไขของกฎหมายกำหนดไว้นะครับว่าถ้าประมาณสักหลังเดือนกันยาเป็นต้นไปเนี่ยหากสสเขตนะครับลาออกเนี่ยไม่ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมนะเพราะว่าเหลือเวลาทำงานอีกไม่มากนะครับแล้วก็ไม่ต้องสูญเสียเงินนะฮะค่าปรับค่าธรรมเนียมอะไรกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูว่าจะมีไหมที่สสเขตที่สังกัดอยู่พรรคเดิมอาจจะไม่อยากอยู่กับพรรคเดิมก็ใช้จังหวะเวลานี้แหละในการลาออกเลยนะครับแล้วก็ไปสังกัดพรรคใหม่ นะฮะเมื่อลาออกแล้วตำแหน่งนั้นก็ยังไม่ต้องเลือกตั้งซ่อมนะฮะเพื่อลาออกทำไมลาออกเพื่อจะได้มีเวลาไปหาเสียง มีเวลาไปทำการบ้านการเมืองไปทำแผนในการที่ไปอยู่พรรคใหม่นั่นเองผมว่าเรื่องนี้ตั้งแต่ปลายเดือนกันยาไปนี้น่าสนใจจริงๆนะครับนะฮะแล้วก็เรื่องของการเมืองเรื่องของพรรคกล้าเนี่ยมีคนพูดเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะจะแยกกันทำไมนะคนที่ออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสิทธิสำนักเดียวกันเนี่ย มีคนพูดว่าเอาไทยภักดีของหมอวรงค์ มารวมกับคุณจ้ำไหมนะแล้วก็ไปรวมกับคุณกรณ์นะแล้วไปแล้วก็ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติกันไหมก็ว่ากันไป ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าภาพที่เรามองจากข้างนอกเข้าไปเนี่ยเราอาจจะคิดอย่างหนึ่ง แต่ในฐานะที่ผมได้มีโอกาสทำงานอยู่กับพรรคการเมืองในช่วงสั้นๆของชีวิตเนี่ยครับ มันทำให้ผมได้เห็นครับว่าภาพที่เราเห็นจากข้างนอก กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ของพรรคแต่ละพรรค มันบางทีมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ ความรู้สึกของเราอาจจะบอกว่าพรรคนี้จับกับพรรคนี้พรรคนี้รวมกับพรรคนี้สิแล้วมันจะดี มันจะได้คะแนนไม่แตกกันแต่ด้วยข้อที่จริงบางครั้งเนี่ยเมื่อเราเข้าไปรู้ข้อที่จริงข้างในแล้วจะรู้ว่าโอ้มันเป็นไปได้ยากเหลือเกิน เพราะมันยังมีเรื่องอะไรอีกหลายๆเรื่องนะครับที่อยู่ภายใน คงคล้ายๆกับกรณีการยุบรวมโรงเรียนเล็กเลยครับซึ่งเป็นปัญหาทุกวันนี้ครับโรงเรียนเล็กๆเขาบอกว่าเอาโรงเรียนเล็กๆมารวมกันเถอะนะฮะยุบรวมซะนะมาเป็นโรงเรียนที่ใหญ่ขึ้น สุดท้ายวันนี้ก็ยังทำได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าโรงเรียนเล็กเขาก็ไม่อยากยุบครับ ถึงเขาจะโรงเรียนเล็กเขาก็มีผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ยังมีรองมีผู้ช่วยผู้อำนวยการหรือว่ารองผู้อำนวยการนะครับถ้ายุบรวมแล้วเอาสามเอาสามโรงเรียนเล็กมารวมเป็นเหลือโรงเรียนเดียวเนี่ยแล้วผู้อำนวยการโรงเรียนเล็กอีกสองโรงเรียนนั่นน่ะ เขาจะอยู่ในตำแหน่งอะไรล่ะ และเขาจะได้อะไรล่ะมันยังมีอะไรอีกเยอะแยะครับนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราเองบางครั้งมองจากข้างนอกเข้าไปเนี่ยเรามองเห็นแบบหนึ่ง มันเหมือนมองเห็นภูเขาอะฮะ ภูเขาเนี่ยมองไกลๆเนี่ยดูแล้วมันสวยมันเนียนนะครับแต่ว่าเข้าไปใกล้ๆเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มีแค่สีเขียวของใบอย่างเดียวนะมันยังมีสีอื่นนะฮะมีต้นไม้ด้วยต้นไม้ใหญ่มีอะไรมากมายนะฮะเสือสิงห์กระทิงแรดอยู่ในป่าไม้แต่เรามองไม่เห็นครับเพราะเรามองอยู่ไกลนะแต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราไม่ติดตามข้อมูลข่าวสารนะเราต้องช่วยกันดูแลติดตามข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะการบ้านการเมืองเพราะเราเป็นคนไทยเราเป็นเจ้าของประเทศนะแล้วสำคัญกว่านั้นก็คือวันหนึ่งข้างหน้าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยครับเราก็เป็นเจ้าของอำนาจที่จะไปกากบาทเลือกให้ใครเป็นตัวแทนเรา นั่นต่างหากครับจึงทำให้เราจะต้องสนใจการบ้านการเมืองแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหว สัปดาห์นี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ชมรายการแล้วก็ช่วยส่งข่าวแชร์ให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นได้รู้นะครับว่ารายการของเรายังคงมีอยู่ที่ YouTube ทิศทางไทยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทีมงานวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเราพบกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ